สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นนี่รายการมูเตโลจีค่ะวันนี้มาในธีมชุดไทยนะอ่านแน่นอนเรามากันที่บ้านเรือนไทยนะคะเป็นบ้านเรือนไทยชัยนาตราชนะคะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปไหว้นะคะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองแล้วก็จะมีทาวเวสสวรรณนะคะเรามีเท้าวจตุโลกบาลทั้ง4แล้วก็ยังมีพยาครุฑด,ด้วยนะคะเดี๋ยวมีองค์ไหนบ้างเนี่ยตามขึ้นไปเลยะคะ่ะ เรือนไทยใช้นตาตาชาเป็นสถาปัตยกรรมบ้านทรงไทยยุคปรัตนโปรทิ์โดยทั้งสหลังได้มาจากโจกของเรือนคนละที่และนำมาบรณนใหม่ให้เป็นเรือนไทยหลังเดียวกัน เรือนหลังนี้ก็ยังมีข้อบ้านแหลมจำลองเป็นองค์ประธานอยู่ณนกลางห้องกลางเรือนนะคะแล้วก็ห้องทางด้านขวาน,นั้นก็มีทั้งรอยพระพุทธบาทจำลองพระพุทธนิมิตมิ่งมงคลมีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็องค์พยาขุดค่ะโดยทุกท่านสามารถสักการะขอพรแล้วก็ขอราบได้ตามความศรัทธาเลยทั้งนี้ก่อนขึ้นเรือนก็สามารถขอพรจากพระภูมิของเรือนไทยตั้งจิตฐานพวกความเป็นิรีมงคลค่ะอ่าแล้วพอมาถึงตรงจุดนี้แล้วเราเข้าไปเนี่ยวหว้เรือนไทยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่มีทั้งเท้าจัตุโลกบาลข้างในแล้วก็มีรอยพระพุทธบาทแล้วก็องค์ญาคุธคราวนี้เรากลับไปที่บ้านแล้วเนี่ยเราจะไหว้ท่านยังไงเข้าไปดาวน์โหลดวอลเปเปอร์มูเตโลจีเราจัดให้นะคะจะมีวอลเปเปอร์เป็นคอลเลกชันพิเศษพิเศษสุดๆเลยแล้วก็มีบทสวดให้ด้วย รวมถึงมีแยกที่เป็นทาเวสวรรณสำหรับในยุคนี้นะคะเราต้องไหว้ทาเวสวรร์ขอพรขอความปังขอทรัพย์สินความมั่งคัง่งเงินทองจากท่านถ้าจะบันดลบันดานให้รวมถึงองค์พญยาครุฑด,ด้วยนะคะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความร่ำรวยเช่นกันวันนี้ก็มีสิ่งดีๆมามอบให้เป็น w a เป p a p e r ดีๆเข้าไปดาวน์โหลดกันที่ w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  s m 3 6 5 c o m นะคะและอย่าลืมเข้าไปโหลดกันค่ะ ใน EP หน้าเราจะพาไปชมองค์พระศิวลึงหยกทองคำประดับเพชรมูลค่ากว่า300ร้ล้านในอาคารชัยนคราเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะ